อุตสาหกรรมในประเทศไทย เอาเข้าจริงๆแล้ว ยังขึ้นเงินเดือน ยังจ่ายโบนัสแต่ขึ้นเงินเดือนเฉลี่ยไม่เกิน 5% โบนัสให้อย่างเก่งไม่เกิน 3 เท่าแต่ยังให้ 2 ปีติดเนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นกลับมานะครับ ท่านผู้ชมรู้จักสมาคมการจัดงานบุคคลแห่งประเทศไทยตัวย่อก็คือ PMAT PMAT นะครับก็เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของพวกฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับทั่วองค์กรชั้นนำก็จะเป็นสมาชิกของที่นี่เขาก็จะมีเรื่องของงานวิจัยการจัดสัมมนาฝึกอบรมอะไรต่างๆแล้วก็มีการออกบทวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะการจ้างงานการเปลี่ยนแปลงแรงงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทย PMAT เนี่ยก็ไปทำผลสำรวจ การขึ้นเงินเดือนกับการจ่ายโบนัสเพราะตอนนี้มันนะใกล้สิ้นปีแล้วถูกไหมฮะการขึ้นเงินเดือนกับการจ่ายโบนัสของพนักงานในประเทศไทยประจำปี 66 ถึง 67 นี่ว่ากัน 2 ปีเลยนะฮะผลปรากฏว่าอย่างนี้ครับเท่าที่ดูออกมาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ในที่สุดเนี่ย การขึ้นเงินเดือนของบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยและการจ่ายโบนัสของบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับยังคงทำต่อถึง2ปีติดต่อกันคือปีนี้กับปี 67 ฟังดูเป็นเรื่องดีครับแสดงว่าโอ้เขายังคงทำมาค้าขายได้ดีถูกไหมฮะทีนี้ไอ้การปรับเพิ่มขึ้น2ปีติดต่อกันเนี่ยเงินเดือนเป็นยังไงปรากฏว่าเงินเดือนขึ้นเฉลี่ยไม่เกิน 5% นะครับโบนัสขึ้นเฉลี่ยไม่เกิน3เท่าของเงินเดือนทีนี้ท่านผู้ชมต้องไปคำนวณกันดูละนะครับแน่นอนครับนี่คือเฉลี่ยมันจะมีบริษัทที่จ่ายขึ้นเงินเดือนสูงเกินกว่า 5% อย่างแน่นอนก็ขึ้นอยู่ความสามารถของแต่ละบุคคลถูกไหมฮะและแน่นอนมีต่ำกว่า 5% ก็ขึ้นอยู่กับครับการประเมินผลขณะเดียวกันนี่นะครับช่วงนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการได้ทั้งโบนัสเงินเดือนเองก็ขึ้นแถมมีเงินพิเศษแต่รายงานผลสำรวจนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับเงินพิเศษนะครับเพราะเขาทำแค่เฉพาะการขึ้นเงินเดือนกับการจ่ายโบนัสเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยใครได้โบนัสแล้วก็ถ้าใครมีข่าวแว่วว่าจะได้โบนัสแล้วก็ไปฉลองกันเนี่ยนะครับมันเดี๋ยวถามต่อเรื่องการลอยกระทงเลยนะฮะ ลอยกระทงปีนี้66เนี่ยนะฮะ ทีนี้ไม่ใช่คำถามว่าไปหรือไม่ไปนะ ท่านผู้ชมเลือกอะไรหรือชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างลอยกระทงออนไลน์กับไปตามงาน ส่งเลยครับ ถ้าใครคิดว่าชอบลอยกระทงตามงานสถานที่ต่างๆก็พิมพ์คำว่าตามงาน ถ้าใครชอบลอยกระทงออนไลน์ก็พิมพ์คำว่าออนไลน์แล้วส่งเข้ามานะครับต่อเนื่องเลยนะฮะลอยกระทงปีนี้วันจันทร์ก็คือวันนี้แล้วนี่นะครับให้เลือกระหว่างลอยออนไลน์กับลอยตามงานท่านผู้ชมเลือกยังไงครับใครชอบลอยออนไลน์ก็พิมพ์ออนไลน์ใครชอบไปลอยตามสถานที่จัดงานก็พิมพ์คำว่าลอยตามงานแล้วส่งมาเลยนะฮะ กลับมาดูตรงนี้ก็แสดงว่ายังจ่ายอยู่นะไม่ใช่ไม่จ่ายแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจจะไม่ดีก็ตามเนี่ยนะครับทีนี้เรามาดูกันครับการขึ้นเงินเดือนเฉลี่ยปี 66 นะ PMAT เขาบอกว่าอุตสาหกรรมในประเทศไทยขึ้นเงินเดือนเฉลี่ยปี 66 ขึ้นแค่ 4.58% จดไว้เลยนะครับโดยกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับขึ้นเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุด 3 อันดับแรกคือกลุ่มปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์อันนี้คือกลุ่มแรกกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มบริษัทที่ทำเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีนะฮะกลุ่มที่ 3 คือสินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะอันนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าเห็นไหม นี่คือ 3 กลุ่มแรกที่จ่ายเงินเดือนสูงกว่าค่าเฉลี่ย กลุ่มปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์เนี่ยขึ้นเงินเดือนปีนี้ 5.25% นะครับกลุ่มเทคโนโลยีขึ้นเงินเดือน 5.05% และกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นเงินเดือน 5.02% ในขณะที่ปี 67 นะฮะ PMAT เขาประเมินเลยนะครับว่าอุตสาหกรรมในประเทศไทยจะขึ้นเงินเดือนเนี่ยนะฮะเฉลี่ย 4.64% เฉลี่ยนะครับปีนี้ขึ้นเฉลี่ย 4.58 ปีหน้าขึ้น 4.64 นะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยในปี 67 อ้าวนี่เขามองล่วงหน้าไปเลยว่าปี 67 ปีหน้านี่สิ้นปีหน้าธันวา 67 เนี่ย3อุตสาหกรรมที่จ่ายสูงสุดอีกก็หนีไม่พ้นกลุ่มเดิมคือปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์อันนี้จ่าย 5.33% นะครับกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ขึ้นเงินเดือนสิ้นปีหน้า 5.17% และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างสิ้นปีหน้าจะขึ้นเงินเดือน 4.83% อันนี้คือเงินเดือนนะครับทีนี้มาดูโบนัสเนี่ย PMAT บอกอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นโบนัสคงที่นะฮะกับโบนัสผันแปรโอ้เดี๋ยวนี้ก็มี2อย่างด้วยนะครับประเภทโบนัสคงที่กับโบนัสผันแปรนี่นะครับระหว่างโบนัสคงที่กับโบนัสผันแปรนะฮะในเดือนในปี 66 เนี่ย เฉลี่ยทั้งอุตสาหกรรมในประเทศไทยทั้งหมดจะขึ้นหรือว่าจะจ่ายค่าโบนัสให้แค่ 2.57 เท่าก็ตีซะว่า2เท่าครึ่งของเงินเดือนนะครับก็ต้องดูครับว่ามี3อุตสาหกรรมที่สามารถจ่ายโบนัสทั้งคงที่และผันแปรได้มากที่สุดใน3อันดับแรกคือ1ทายออกไหมว่ากลุ่มไหนอะไรที่ขายดีๆไม่ใช่อะไรที่ขายไม่ค่อยดีแต่จำเป็นก็ต้องจ่ายโบนัส ยานยนต์ กลุ่มยานยนต์ครับจ่ายโบนัสปีนี้เนี่ยมาเป็นอันดับ1จะจ่าย 4.45 เท่านะครับกลุ่มที่2คือปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์จ่ายโบนัสปีนี้ 3.15 เท่าและกลุ่มเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารจ่ายโบนัส 2.59 เท่านี่คือ3กลุ่มอุตสาหกรรมในไทยที่ปีนี้จ่ายโบนัสสูงสุด3อันดับแรกนะครับส่วนการจ่ายโบนัสนะฮะ ในปี 66 อันนี้เราว่ากันไปแล้วนะครับในปี 67 จะมีการจ่ายโบนัส 2.47 เท่า ก็ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่เลยนะลดลงอีกต่างหาก เพราะว่า PMAT มองว่าการจ่ายโบนัสเฉลี่ยปีนี้เนี่ย 2.57 เท่าปีหน้าจ่าย 2.47 เท่าแสดงว่า อาจจะมองเกี่ยวกับเรื่องภาวะเศรษฐกิจในปี 67 พอสมควรนะครับแต่แม้จะจ่ายลดลงจากปี 66 นะฮะ ก็ยังคงมี 3 กลุ่มอุตสาหกรรมที่จ่ายโบนัสสูงสุด 3 อันดับแรกในปี 67 หนีไม่พ้นกลุ่มเดิมครับยานยนต์จะจ่าย 4.29 เท่านะครับแล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีจ่าย 2.71 เท่าและกลุ่มปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์จ่าย 2.65 เท่านะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณของเงินเดือนนะครับหลายคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนที่ฟังคุยกับบัญชาก็จะได้เห็นกันนะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับอย่างที่เขากำลังจะจ่ายกันนะครับอย่าลืมนะฮะตอบคำถามเราด้วยนะครับวันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องลอยกระทงทั้งนั้นถามท่านผู้ชมนะครับว่าระหว่างลอยกระทงออนไลน์กับลอยตามงานหมายถึงว่าไปตามสถานที่จัดงานเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เลือกอย่างไหนมากกว่ากันสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับวันลอยกระทง 27 พฤศจิกายน ระหว่างลอยออนไลน์กับลอยตามงานชอบแบบไหนฮะใครชอบลอยออนไลน์พิมพ์ลอยออนไลน์ใครชอบลอยตามงานพิมพ์ลอยตามงานนะครับแล้วส่งกันเข้ามานะครับเราจะได้ติดตามเรื่องนี้กันนะฮะ